การทำงานไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเงินเดือน หน้าที่หรือตำแหน่งเท่านั้น แต่คือพื้นที่ที่เราต้องใช้เวลาเกือบครึ่งชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่น หลายคนอาจคิดว่า แค่ทำงานให้เสร็จไปวันๆก็พอ แต่เมื่อคุณต้องตื่นมาทุกเช้า ไปเผชิญกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน การเสียดสี หัวหน้าที่ไม่รับฟัง เพื่อนร่วมงานที่เอาเปรียบ หรือการเมืองในออฟฟิศที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินอยู่บนมีด ความเครียดสะสมจึงเริ่มกัดกินใจโดยไม่รู้ตัว สังคม Toxic ในที่ทำงานนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของนิสัยส่วนบุคคล แต่คือระบบที่ทำให้ความไม่เป็นธรรม ความขัดแย้ง และการข่มเหง กลายเป็นเรื่องปกติ หลายคนอดทนทำงานในสภาพแวดล้อมเช่นนี้เป็นปีๆ จนสูญเสียความมั่นใจ หลงลืมคุณค่าของตัวเอง และมองไม่เห็นอนาคตของชีวิตการทำงาน บทความนี้จะพาคุณเรียนรู้วิธีอยู่รอดอย่างมีสติและศักดิ์ศรี ในท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ โดยไม่ต้องสูญเสียความเป็นตัวเอง หรือสุขภาพจิตไปตลอดทาง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์แบบใด การรู้วิธีเอาตัวรอดอย่างฉลาด จะทำให้คุณอยู่ได้อย่างแข็งแรง และเลือกเดินได้อย่างมีพลังในวันที่คุณพร้อม หนึ่ง แยกแยะปัญหาออกจากคน หนึ่งในกลไกป้องกันตัวทางจิตใจที่สำคัญที่สุด เมื่ออยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยพลังลบ คือการรู้จักแยกแยะปัญหาออกจากตัวบุคคล เพราะในที่ทำงานที่เป็นพิษ คนที่ถูกกลั่นแกล้ง มักจะเริ่มเชื่อตามที่สิ่งที่คนอื่นกล่าวหา จนเผลอคิดว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่ดีพอ หรือเป็นภาระของทีม ทั้งๆที่ความจริงแล้ว พฤติกรรม Toxic เหล่านั้น มักเกิดจากปัญหาภายในของอีกฝ่ายเช่น ความอิจฉา อำนาจนิยม หรือความไม่มั่นคงในตัวเองของผู้ที่กลั่นแกล้ง เราจึงต้องฝึกมองสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเป็นกลาง เช่น ถ้ามีเพื่อนร่วมงานวิจารณ์งานของเราอย่างเสียเสียหายหาย ให้ถามตัวเองว่า เขาวิจารณ์ด้วยข้อมูลจริงหรือจากอารมณ์ เขาพูดกับเราคนเดียวหรือกับทุกคน ถ้าเป็นทุกคนแสดงว่า เขาอาจมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร ไม่ใช่ปัญหาเฉพาะกับคุณ การแยกแยะนี้ไม่ได้หมายถึงการเพิกเฉย หรือไม่รับผิดชอบต่อข้อผิดพลาด แต่หมายถึงการกลั่นกรองข้อมูลด้วยสติ และไม่ยอมให้ความเห็นส่วนตัวของคนอื่น มากำหนดคุณค่าในตัวเรา การมีมุมมองแบบนี้จะช่วยให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของคำพูดที่บั่นทอน และสามารถตั้งหลักทางอารมณ์ได้ในทุกสถานการณ์ สอง สร้างขอบเขตส่วนตัวอย่างชัดเจน หนึ่งในสิ่งที่คนจำนวนมากมักละเลยเมื่อต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ คือการไม่กล้าสร้างขอบเขตส่วนตัว เพราะเกรงว่าจะถูกมองว่าเรื่องมาก ไม่ให้ความร่วมมือ หรือไม่มีน้ำใจ แต่ความจริงแล้ว การไม่มีขอบเขตต่างหากที่เป็นจุดเริ่มต้นของการถูกเอาเปรียบ ถูกล้ำเส้น และถูกใช้ประโยชน์โดยไม่สมัครใจ ขอบเขตไม่ได้หมายถึงการแยกตัวจากสังคม หรือปิดการการสื่อสาร มันคือเส้นแบ่งที่ชัดเจน ระหว่างสิ่งที่คุณยอมรับได้กับสิ่งที่ไม่เหมาะสม เช่น คุณสามารถตั้งกฎกับตัวเองว่า จะไม่ตอบรายงานหักหลังสองทุ่ม เว้นแต่เป็นกรณีเร่งด่วน หรือเลือกที่จะไม่เล่าเรื่องส่วนตัวกับเพื่อนร่วมงานที่มีพฤติกรรมนินทา เพราะนั่นอาจกลับมาเป็นอาวุธทำร้ายคุณในอนาคต การตั้งขอบเขตที่ชัดเจนยังช่วยให้คุณรู้จักเคารพตัวเอง และส่งสัญญาณให้ผู้อื่นรู้ว่า คุณมีหลักการในการทำงาน และไม่ยอมให้ใครเข้ามาบงการความคิด หรือความรู้สึกของคุณอย่างง่ายดาย แม้จะมีบางคนไม่พอใจในตอนแรก แต่สุดท้ายแล้ว พวกเขาจะเคารพในจุดยืนของคุณ อย่าลืมว่า คนที่มีขอบเขตชัดเจนไม่ได้อ่อนแอ แต่กลับเป็นคนที่รู้จักปกป้องพลังชีวิตของตัวเอง และมีวุฒิภาวะเพียงพอที่จะรับมือกับสังคมที่ซับซ้อนได้อย่างมั่นคง สาม. สื่อสารอย่างมั่นคง แต่ไม่ก้าวร้าว เมื่ออยู่ในที่ทำงานที่มีพลังลบสูง การสื่อสารอย่างมีสติและมั่นคงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะคนที่มีพฤติกรรม Toxic มักใช้คำพูดดูถูก เสียดสี หรือประชดประชันเป็นอาวุธ การเงียบตอบกลับ หรือกลัวการเผชิญหน้า มักทำให้สถานการณ์แย่ลง เพราะอีกฝ่ายจะมองว่าคุณอ่อนแอ และอาจใช้โอกาสนั้นข่มคุณต่อเนื่อง การสื่อสารอย่างมั่นคง ไม่ใช่การเถียงกลับหรือใช้ถ้อยคำรุนแรง แต่คือการพูดออกไปด้วยน้ำเสียงเรียบ สุภาพ และชัดเจน เช่น ถ้ามีใครพูดเหน็บแนมคุณต่อหน้าคนอื่น คุณอาจตอบว่า ถ้ามีคำแนะนำเรื่องงาน บอกตรงๆได้เลยครับ ค่ะ ผมหรือฉันรับฟังเสมอ หรือถ้ามีใครพยายามโยนความผิดให้คุณ ต่อหน้าหัวหน้า คุณอาจพูดว่า ในประเด็นนี้ ผมหรือฉันมีข้อมูลเพิ่มเติม ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมเพื่อความเข้าใจตรงกันนะครับ ค่ะ สิ่งสำคัญคือต้องไม่ปล่อยให้อารมณ์พาไป เพราะอารมณ์คือสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการควบคุมคุณให้ได้ ถ้าคุณตอบโต้อย่างมีเหตุผล และไม่แสดงความโกรธกลับ คุณจะกลายเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้ แทนที่จะตกเป็นเหยื่อ การฝึกสื่อสารเชิง assertive คือกล้าพูดในสิ่งที่ควรพูด โดยไม่ล่วงเกินใคร จะทำให้คุณดูมีภาวะผู้นำ และยากที่จะถูกกลั่นแกล้งหรือมองข้ามได้ง่ายในองค์กร สี่. หมั่นดูแลสุขภาพจิตอย่างต่อเนื่อง ในสภาพแวดล้อมการทำงานที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน คำพูดบั่นทอน และความไม่แน่นอน เราอาจใช้พลังใจไปโดยไม่รู้ตัวทุกวัน การทำงานในที่ที่ไม่มีความสุข ไม่ได้รับการสนับสนุน หรือมีแต่การเปรียบเทียบแข่งขันกันตลอดเวลา จะค่อยๆ ดูดพลังบวกออกจากใจ และนำไปสู่ความรู้สึกหมดไฟ ว่างเปล่า และไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือสัญญาณเตือนทางจิตใจที่ไม่ควรมองข้าม สุขภาพจิตที่ดีไม่ใช่สิ่งที่มีโดยอัตโนมัติ แต่ต้องดูแลอย่างตั้งใจเหมือนสุขภาพกาย คุณควรจัดสรรเวลาในแต่ละวันเพื่อฟื้นฟูใจ เช่น การนั่งสมาธิสั้นๆ วันละ สิบ นาที ฟังเพลงที่ช่วยผ่อนคลาย หรือการจดบันทึกสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เพื่อไม่ให้ใจถูกครอบงำไปด้วยแต่เรื่องลบๆ นอกจากนี้ คุณควรลดปฏิสัมพันธ์กับคนที่มีพลังลบลงบ้างเท่าที่จำเป็น และเพิ่มเวลากับคนที่เข้าใจ สนับสนุน หรือให้กำลังใจ เช่น ครอบครัว เพื่อนสนิท หรือชุมชนออนไลน์ที่มีแนวคิดสร้างสรรค์ เพราะการพูดคุยกับคนที่ฟังอย่างเข้าใจแม้เพียงกี่นาที อาจช่วยชาร์จใจได้มากกว่าการนั่งคิดคนเดียวทั้งคืน หากคุณรู้สึกว่าสุขภาพจิตเริ่มแย่ลงอย่างชัดเจน เช่น มีความเครียดเรื้อรัง เบื่อชีวิต หรือหลีกเลี่ยงการเข้าสังคม ควรพิจารณาปรึกษานักจิตวิทยาหรือผู้เชี่ยวชาญ โดยไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะการดูแลใจไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าหาญที่แท้จริงต่างหาก ห้า สร้างพันธมิตรที่ไว้วางใจได้ในองค์กร แม้จะอยู่ในที่ทำงานที่เต็มไปด้วยความเป็นพิษ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนในองค์กรจะมีพฤติกรรมแย่ หรือมีเจตนาไม่ดีเสมอไป ที่ทำงานส่วนใหญ่จะยังมีคนดีๆ กระจายอยู่ในแผนกต่างๆ หรือมุมใดมุมหนึ่งขององค์กร คนเหล่านี้อาจไม่ได้พูดมาก ไม่ได้โดดเด่นในวงสนทนา แต่พวกเขามีความจริงใจ ไม่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่น และทำงานของตัวเองอย่างมีคุณภาพอย่างเงียบๆ การมองหาพันธมิตรทางใจเป็นกลยุทธ์สำคัญในการอยู่รอด เพราะเพียงแค่คุณมีคนสักคนที่คุยกันรู้เรื่อง เข้าใจกัน และให้กำลังใจกันในวันที่รู้สึกแย่ ก็สามารถเปลี่ยนบรรยากาศในการทำงานให้ดีขึ้นได้อย่างมาก การมีเพื่อนร่วมงานที่ไว้ใจได้ ยังช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวในองค์กร และเพิ่มแรงใจในการฝ่าฟันวันทำงานที่หนักหนาไปด้วยกันด้วย
คุณอาจเริ่มจากการสังเกตคนที่ทำงานเงียบๆ มีน้ำใจ และไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง แล้วลองเปิดใจคุยเรื่องเล็กๆก่อน เช่น ขอกำลังใจเรื่องงาน หรือแชร์มุมมองเรื่องชีวิตการทำงาน พยายามหลีกเลี่ยงการผูกมิตรกับกลุ่มที่มีนิสัยชอบนินทา เพราะแม้วันนี้คุณจะเป็นผู้ฟัง แต่วันหนึ่งคุณอาจกลายเป็นหัวข้อสนทนาแทน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีควรมาจากความจริงใจ ไม่ใช่การประจบประแจงหรือหวังผลประโยชน์ เพราะพันธมิตรที่แข็งแรงที่สุด คือคนที่เห็นคุณเป็นเพื่อนมนุษย์ ไม่ใช่เครื่องมือในการเอาตัวรอดเช่นเดียวกัน จำไว้ว่า แม้คุณจะอยู่ในที่ที่มีพิษ แต่ถ้ามีคนที่คอยเติมพลังใจให้กันในทุกวัน คุณก็จะมีแรงลุกขึ้นสู้ต่อ โดยไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองต้องเผชิญหน้ากับทุกอย่างเพียงลำพัง
หก ตั้งเป้าหมายให้ชัดว่าเราทำงานเพื่ออะไร ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยแรงกดดันและพลังลบ ความเครียดและความรู้สึกอยากหนีจากที่ทำงาน มักเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนเคยเผชิญ แต่สิ่งที่จะทำให้คุณอยู่ได้โดยไม่หลงทางหรือยอมแพ้กลางคัน คือการมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าคุณทำงานนี้เพื่ออะไร เป้าหมายจะทำหน้าที่เป็นเหมือนเข็มทิศภายใน ที่ช่วยให้คุณแยกแยะได้ว่า อะไรสำคัญและอะไรควรมองข้าม เช่น ถ้าคุณทำงานนี้เพื่อเก็บเงินให้ครบก่อนเริ่มธุรกิจของตัวเองในปีหน้า คุณจะมองปัญหาในที่ทำงานเป็นเพียงบททดสอบชั่วคราวที่ต้องผ่านไป ไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่กับคุณตลอดไป หลายคนหมดแรงเพราะไม่มีเป้าหมาย จึงยอมให้ทุกสถานการณ์ดึงความรู้สึกและความคิดของตัวเองไปหมดทุกวัน จนรู้สึกว่าไม่มีอำนาจควบคุมอะไรเลย ลองเขียนเป้าหมายของตัวเองลงกระดาษเช่น ทำงานที่นี่อีก แปด เดือนเพื่อเก็บเงินครบ สองแสน บาท หรืออยู่จนได้ตำแหน่งนี้เพื่อใช้สร้างโปรไฟล์สำหรับสมัครที่ใหม่ แค่นี้ก็จะช่วยให้คุณมีพลังใจมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ยิ่งคุณชัดเจนในจุดหมายของตัวเองเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งไม่เสียเวลากับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จของคุณ และสามารถแยกอารมณ์ออกจากเหตุการณ์รอบตัวได้ดีขึ้นอย่างมาก เจ็ด เมื่อถึงเวลาเดินออกมาอย่างสง่างาม การอดทนอยู่ในที่ทำงานที่เป็นพิษไม่ใช่เรื่องผิด เพราะหลายคนจำเป็นต้องอยู่ต่อด้วยเหตุผลที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นภาระทางการเงิน ครอบครัว หรือยังไม่มีทางเลือกอื่นที่เหมาะสม แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องรู้จักประเมินอย่างตรงไปตรงมาว่า ถึงจุดไหนที่ควรพอ เพราะไม่มีงานไหนควรค่าแก่การแลกกับความทรุดโทรมของจิตใจอย่างถาวร หากคุณพยายามแก้ไข พยายามปรับตัวหรือสร้างภูมิคุ้มกันแล้ว แต่ยังคงรู้สึกถูกลดทอนคุณค่า ถูกมองข้าม หรือไม่เหลือแรงใจอีกต่อไป การเดินออกมาจึงไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการปกป้องตัวเองอย่างกล้าหาญ การลาออกอย่างมีสติ คือการบอกกับตัวเองว่า ฉันสมควรได้รับสภาพแวดล้อมที่ดีกว่านี้ ก่อนตัดสินใจลาออก ควรมีการวางแผนอย่างราบคอบ เช่น หางานใหม่ไว้ล่วงหน้า มีเงินสำรองอย่างน้อย สามถึงหก เดือน เตรียมพอร์ตโฟลิโอหรือเรซูเม่ให้พร้อม และอย่าลืมเก็บเอกสารสำคัญหรือผลงานที่สามารถนำไปใช้ต่อได้หลังจากออกจากงานแล้ว การจากลาที่ดีควรทำด้วยความสุภาพ ไม่สร้างศัตรู ไม่เผาเรือ เพราะโลกการทำงานกว้างใหญ่ แต่ก็เชื่อมโยงกันมาก การจบอย่างมืออาชีพจะช่วยให้คุณรักษาภาพลักษณ์ที่ดี และอาจจะกลายเป็นประตูที่พาไปสู่โอกาสใหม่ในอนาคต จำไว้ว่าบางครั้งหนทางสู่ความสุขไม่ใช่การทนอยู่ให้ไหว แต่คือการกล้าก้าวออกไปอย่างมั่นใจ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เคารพหัวใจของตัวเองอย่างแท้จริง บทสรุป เคารพตัวเองเพื่ออยู่รอดในสังคม Toxic สังคมที่ทำงานเต็มไปด้วยพลังลบหรือ Toxic ไม่ใช่เรื่องแปลกในยุคนี้ แต่มันไม่ใช่ชะตากรรมที่เราต้องยอมรับโดยไม่มีทางเลือก การอยู่รอดในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ ต้องอาศัยความเข้าใจลึกซึ้งทั้งในตัวเอง และในธรรมชาติของคนรอบข้าง การแยกแยะปัญหาจากตัวบุคคล สร้างขอบเขตที่ชัดเจน และสื่อสารอย่างมั่นคง เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยปกป้องจิตใจเราไม่ให้ถูกทำลาย การดูแลสุขภาพจิตอย่างต่อเนื่อง ก็เหมือนการเติมพลังให้กับร่างกาย ทำให้เรามีแรงใจและความยืดหยุ่นมากขึ้น ในการเผชิญหน้ากับความท้าทาย และที่ขาดไม่ได้คือการสร้างพันธมิตรที่ไว้ใจได้ เพื่อให้รู้สึกว่าเราไม่ได้เดินทางเพียงลำพังในสนามรบแห่งนี้ ที่สำคัญที่สุดคือการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เพราะเมื่อรู้ว่าเราทำงานนี้ไปเพื่ออะไร ไม่ว่าอุปสรรคจะหนักหนาเพียงใด เราก็ยังมีแรงจูงใจที่จะเดินต่อไป และถ้าวันหนึ่งรู้สึกว่าเส้นทางนี้ไม่ใช่ของเราอีกต่อไป การเดินออกมาอย่างสง่างาม และมีแผนรองรับ คือการเลือกชีวิตที่ดีกว่า ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ อย่าลืมว่าคุณมีคุณค่า ไม่ว่าคนอื่นจะพูดอย่างไร คุณสมควรได้รับความเคารพและการทำงานในสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมให้คุณเติบโต การเอาตัวรอดจากสังคม Toxic ไม่ใช่แค่ผ่านพ้นวันทำงานไปเท่านั้น แต่คือการรักษาความเป็นตัวเองให้เข้มแข็ง และสุขภาพจิตที่ดี เพื่อชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวที่สมดุลและมีความสุขอย่างแท้จริง